你好 สวัสดีค่ะทุกๆคน你们好我是欣欣老师今天我们一起学习中文วันนี้เราต้องเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ โอเค那我们看一看今天我们要学习什么วันนี้เราทบทวนบทที่หนึ่งก่อนนะคะ复习คำศัพท์ก่อนนะคะ生词ทุกคนมาอ้าปากเสียงดังๆตาม老师นะคะ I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  真棒ทุกคนอ้าปากเสียงดังๆตาม老师นะคะ A A A ไม่ ไม่ ไม่真棒我们下一个ทุกคนอ้าปากเสียงดังๆตาม老师นะคะ跟老师读อ่านตาม老师ค่ะ微微微腿腿腿真棒โอเค跟老师读ตาม老师นะคะ泰国泰国泰国ประเทศไทยนะ泰国โอเค跟老师读飞飞飞真棒跟老师读อ่านตาม老师นะคะทุกคน水水水น้ำเออ水คือน้ำโอเค跟老师读ตาม老师นะคะ来来来真棒 ต่อไปตาม老师นะคะ ทุกคนพูดเสียงดังๆ เออ เอานิ้วออกมาด้วย เออ สองนะคะ เออ 真棒 ต่อไป ทุกคนอ่านตาม老师ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนเอามือออกมาด้วย ทำตาม老师เลยค่ะ 三三三真棒你们真棒โอเค ทุกคนเอานิ้วออกมาด้วย นิ้ว แล้วก็เอามาทำตาม老师นะคะ พูดเสียงดังๆตาม老师ด้วย 六六六真棒来我们看ทุกคนตาม老师นะคะ อ่านเสียงตาม老师แล้วก็เอานิ้วออกมาด้วย九九九真棒你们真棒ต่อไปวันนี้เราต้องเรียนอีกก็คือบทที่สองบทที่สองนะคะ ตอนนี้ทุกคนเรามาเรียนเสียงสระการยื่นหมู ทุกคนอ้าปากเสียงดังๆตาม老师นะคะ โอเค ตาม老师เลยค่ะอา อ้าปากเสียงดังๆตาม老师นะคะอา อา ดูตัวจีนนี้นะคะหาว หาว หาว真棒โอเค ทุกคนตาม老师นะคะ พูดเสียงดังๆ โอ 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 狗 狗 狗真棒โอเค ทุกคนมาพูดเสียงดังๆตาม老师นะคะ โย โย 有牛牛牛真棒 ต่อมาเรามาดูคำศัพท์นะคะ生词เราไปดูว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างคำศัพท์คำที่หนึ่งคือสุนัขใช่ไหมคะทุกคนอ้าปากเสียงดังๆตามเหล่าชื่อนะคะพูดเสียงดังๆตามเหล่าชื่อนะคะสุนัขภาษาจีนอ่านว่า狗狗狗真棒เรามาดูคำที่สองคำศัพท์คำที่สองคือรูปภาพอะไรรูปภาพวัวอ่าวัวงั้นเรามาดูภาษาจีนอ่านว่าอะไรทุกคนอ่านตามเหล่าชื่อพูดเสียงดังๆนะคะเหนียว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 真棒我们看一下这个อันนี้คืออะไรหัวใช่ไหมคะหัวภาษาจีนอ่านว่าอะไรทุกคนมาพูดตามเหล่าชื่อนะคะ头头头头真棒我们看一下这个คำนี้วิ่งใช่ไหมดูรูปภาพเขาคือวิ่งวิ่งภาษาจีนมาตามเหล่าชื่อเลยนะคะพูดตามเหล่าชื่อค่ะเผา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 ต่อไปเรามาดูรูปนี้ลูกบอลลูกบอลใช่ไหมคะมาตามเหล่าชื่อภาษาจีนนะคะพูดตามเหล่าชื่อ球球球球真棒我们看看นักเรียนทั้งหลายนักเรียนทั้งหลายนะคะมาดูภาษาจีนอ่านว่ายังไงทุกคนพูดเสียงดังๆตามเหล่าชื่อนะคะ同学们同学们同学们。
真棒 โอเค งั้นวันนี้เราก็เรียนถึงนี้นะคะ วันนี้เราเรียนถึงนี้นะคะทุกคน อย่าลืมไปทบทวนนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ 再见再见。